นี่ เจอดงเห็ด ไหน เออ นี่เหรอ อะไรป่ะ
มันจะเข้าไปเลย
มันแก่เนาะ เออ มันเฒ่าไปเลยฮะ สวัสดีครับ พบกับบ่บอกชาแนลอีกแล้วครับ วันนี้มาเก็บเห็ดครับผม เข้าป่าครับ มาเก็บเห็ดอีกแล้วนะครับ ติดตามรับชมกันครับว่าจะได้เยอะได้น้อยแค่ไหนแล้วกันนะครับ นี่ครับ ป่าเขาลำเนาไพร เข้าป่าอีกแล้ว เสียงแมลงอาจจะดังไปหน่อยนึงแล้วกันนะครับ ก็ดูกันไปแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้เยอะหรือเปล่าครับ
เรื่องไทย
ไหน เออ นี่เหรอ อะไรป่ะ
มันจะเข้าไปเลย
มันแก่เนาะ เออ มันเฒ่าไปเลยฮะ เห็นอันนี้โคตรเฒ่าดู
ว้ายเนาะ เข้าจากมันดีดีนี่นี่เขาออกเป็นโมเป็นโม
นี่เหรอเห็ด
ดังง้อ
นี่ครับ สวัสดีครับ บ่บอกชาแนลครับ วันนี้มาหาเก็บเห็ดอีกแล้วครับผม นี่ครับ เห็ดป่าครับ นี่นี่ มันแก่เริ่ม เริ่มแก่แล้ว รู้สึกว่าจะเริ่มแก่แล้วนะครับ นี่ อันตุ่มๆก็มีอยู่ หาอยู่หากินครับ ตามสไตล์ คนชนบท พอได้อยู่ นี่ หาอยู่หากินกันแบบนี้แหละครับ นี่ครับเห็ด เห็ดป่า นี่ จะออก มันบานหมดแล้ว อันนี้ตายไปก็มีครับ นี่ครับ มันบานหมดแล้ว นี่ครับ
ที่เห็นไหม
นี่เหรอ
อืม
นี่ ตื่นแต่เช้าครับ มาตั้งแต่ตีห้า <laughs> ตีห้าแล้ว พอได้อยู่ นี่ เจออีกแล้ว
อืม
เก็บกะ
เออมันแก่ไป แก่เกินร้อน อืม อืม
นี่ครับ มันเท่าเนาะเสียดายเลยเนาะ
เข้าก็กินละนุ่งก็กินละ
ปลาเห็ดนี่นี่ หันเหรอ นี่เห็ดอย่างหู
กัน อืมขาข้านี่
เอิ้นโคตรแข็งอะป่ะ
ขาขาบ่ได้กิน
ดู
ขาจ้ะ
แข็งขนาด
ขา
นี่เห็ดนี้กินไม่ได้นะครับ ทิ้ง
ขา อืม
ไปหากันต่อ
คุณ
ไหน
งูนะ
เออ ตอนนี้เราเริ่มมาเจอแหล่งมันแล้วครับ
ก็จะเท่เหรอ
นี่ไง นี่ เจอแหล่งมันแล้ว อันนี้ แก่ตาย พอได้ นี่
โอเค ยำเจอกันเลยของบุญ
เจออีกแล้ว นี่ อยู่กันเป็นพวกเลย
แก่
เนี่ยปอดเต็มไม่รู้ นี่ไง เห็ดแดง แก่เนาะ
ยุบ
เออเสียดายเฮ้ย ทำไมแต่ว่าเจ้าพอดีนี่ นี่ แก่หมดแล้ว
ผมเช้าที่มันส้มย่อมเงา
เออ
ดู
<laughs>
เตาะกัน ขี่เป็นคุก
เสียดายเนาะ นี่ น่าเสียดาย แก่มันเท่าเมื่อแล้วเฮามาบดตันมัน นี่ มีแมลงกินด้วย เอาออกก่อน
เห็ดน้ำหมัก
กำลังกินเลย
ตั้งแต่ก็เห็ดแดงเห็ดน้ำหมัก
เห็ดที่มีแมลงกินนี่กินได้ครับ นี่ครับ เจอเห็ดดอกเบ้อเร่อเลย
น้ำ
โอ้ เห็นยัง
ก็ก็เห็ดดัน แมงนอนกินอยู่นี่
อืม เห็นอะไรไม่รู้ เออนี่ไง มันบานหมดแล้ว มาปอดเนาะ นี่ครับ เป็นฝูงเลย ดอกเล็กๆก็มี
เห็ดดังเนาะ โอเคกะ
ลุมเพชรนะ
ข้ามเป็นลายมันมองนะ
กินได้ไหมเนาะป่ะ
นี่ก็
เขาให้หมดเก็บเอาถุงยางตีแม่พวกนี้
ห้องแม่มันกัน ได้ของนี่กัน
นี่ครับทุกคน เขาบอกว่ากินได้ โอ้ออกเต็มเลย นี่ เห็ดโคนไก่น้อย แสดงว่า เป็นเห็ดโคนแหละแต่มาอันเล็ก นี่ครับ
เรียกเรียก
นี่ต้องดึง
ยังไม่เอาเท่านั้น
ออกเต็มเลย นี่นะครับใช่หมดเลย แข็งเนาะ นี่ครับใช่หมดเลย ดู เต็มนี่แม่
แล้วอ๋อที่คนเก็บน้อยห้องหม้อ มีถุงยางอ่ะ
นี่นะครับ กินได้ แล้วเปิดเซาะฮะดอกตึงอ่ะ ห่อใส่กระเป๋ามันนี่ นี่ เจอดงเห็ด โอ้บานหมดละ อันนี้เห็ดอย่างนี้
เห็ดแดง
อ๋อ
เห็ดแดง
ไหน เจอแล้ว เท่าบ่ละดอก แก่หมดแล้ว เออ มันก็บ่ค่อยมีหลาย พี่น้องเฮ้ย เจอทีละดอกสองดอก นี่ พอได้อยู่ได้กินไป นี่ ดอกตูม นี่ครับ เจอใส่ดงมัน นี่ นี่ ก็ นี่ นี่เห็ดจี นี่ครับ เจอใส่ดงมัน ก็มีบ่หลาย มันออกห่าง ปกติมันจะออกกันเป็นหมู่เป็นหมู่ นี่ ถ้าเราเจอมัน ดอกหนึ่ง บริเวณใกล้เคียงอาจจะมีก็ได้ ตอนนี้น่าจะหมดละ นี่ อันนี้เห็ดจมูกงัว นี่ เวลาเจอดอกหนึ่ง เราก็จะเจอมันเยอะๆเลย นั่นเหรอจีมัน ก็สำหรับวันนี้ก็ ลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับก็ พอได้อยู่นะฮะ พอได้อยู่ นี่ครับ เห็ด ได้มานิดหน่อยนะครับวันนี้ก็ ตื่นตั้งแต่ตีห้านะครับมาหาเห็ด ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ชอบก็ กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอาไปลงไปก็ได้ เออดี นั่นก็ที่ปะเต